สวัสดีทุกคน เรามาต่อ EP 2 แล้วกัน จาก EP แรกที่เราเดินดูรอบพระราชวัง EP 2 นี้เราก็มาเริ่มต้นต่อที่สี่แยกกระทรวงกลาโหม แล้วก็เดินมา เดินชมไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะถึงวันที่ 12 วันแม่แล้วก็มีการจัดดอกไม้รอบพระราชวังนะครับ เป็นดอกกล้วยไม้ ตัวหลักคือดอกกล้วยไม้มีหลากหลายสีมาก ความสวยงามนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย สวยจริงๆ ดอกกล้วยไม้ จะเดินเข้าไปชมวัดพระแก้วนะ EP นี้ใกล้จะถึงละ นี่คือประตูที่เราจะเข้าชม ประตูมณีนพรัตน์นั่นเอง แต่ก่อนเข้าประตูนู้นประตูวิเศษใจศรีถ้าจะไม่ผิดนะ แต่เราจะขอไม่ถ่ายเห็นขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงประตูนี้นะ เราจะขอหักมุมกล้องลงด้านล่าง แล้วก็ตัดเข้าไป โอเค เราตัดเข้ามาแล้ว จุดนี้ก็จะเป็นจุดซื้อบัตรของชาวต่างชาติ ส่วนคนไทยไม่ต้องซื้อนะครับ ขอให้แต่งตัวสุภาพแล้วก็แสดงบัตรประชาชนเท่านั้น เนี่ยจุดนี้คือจุดซื้อตั๋วหรือซื้อบัตรนั่นเอง และอาคารนี้จะมีจุดให้แลกเงินตราอาหาร ไม่ใช่อาหารสิ พวกเครื่องดื่ม <coughs> พวกน้ำดื่ม <coughs> จากนั้นได้ตั๋วแล้วเราก็เดินต่อไป เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าไปในส่วนของวัดพระแก้วนะครับ เราอยู่ที่กำแพงระหว่างกำแพงชั้นนอกกับชั้นใน เราต้องผ่านกำแพงชั้นในเข้าไปถึงจะเป็นวัดพระแก้ว ขนาดอยู่ข้างนอกยังสวยเลย นู่นเนอะเห็นไหม ที่คนกำลังกางร่มเดินเข้าไปกันเยอะๆ ตรงนั้นคือตรงที่กำลังเดินเข้าไป ตรงและจะผ่านจุดคัดกรองอีกทีหนึ่งตรงจุดนั้น ส่วนคนไทยให้เดินชิดซ้าย แล้วก็แสดงบัตรประชาชน ส่วนชาวต่างชาติก็สแกนตั๋วที่ได้มาจากการไปซื้อ ตามล็อกช่องประตู อันนี้คือเราเดินเข้ามาแล้วเราจะไม่ถ่ายให้เห็นเจ้าหน้าที่ พอเข้ามาปุ๊บเจอเลย ชาวต่างชาติจีน คุยกันเสียงดังมาก แต่เราก็ตัดเสียงออก แล้วก็เดินชมของเรา เพราะว่าคนเยอะมากเราจะพยายามจะไม่ให้ถ่ายให้เห็นหน้าคน จะให้เจอนักท่องเที่ยวน้อยที่สุดในคลิป จุดนี้คือจุดที่เราต้องจุดธูปขอพรไหว้องค์พระแก้วก่อนเข้าไปกราบไหว้สักการะข้างในพระอุโบสถ เขาจะมีดอกไม้ธูปเทียนให้เราบูชาอยู่ข้างๆ ข้างซ้ายมือมองไปจะเห็น ตอนนี้คือเราเข้าไปไหว้แล้วก็ออกมาแล้ว เราไปไหว้แล้วออกมา แต่เราก็มีคลิปที่เราถ่ายองค์พระแก้ว แล้วก็ขันน้ำมนต์อยู่นะ แต่เอาไว้ช่วงสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวเอาลงให้ดู เพราะเวลาเข้าไปไหว้ข้างในใช่ไหม คนที่เข้าไป คนที่เคยไปไหว้เนี่ยจะรู้ว่าข้างในพระอุโบสถ เจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ถ่ายรูปนะ ไม่ให้ถ่ายรูป ไม่ให้อะไรเซลฟี่อะไรทั้งนั้นเลยข้างใน แต่ข้างนอกเนี่ยได้ เราพยายามถ่ายตรงประตู คนก็ถ่ายกันแบบแย่งกันถ่ายแออัดนะ แต่เราก็เดินชมรอบวัดพระแก้ว คนเยอะนะ แต่เราพยายามถ่ายไม่ให้ติดคน พยายามให้ได้มากที่สุดที่จะไม่ให้ติดนักท่องเที่ยวไงแล้วก็จุดนี้คือจุดที่เพิ่งเปิดมั้ง เนี่ยจุดมณฑปเนี่ยตรงหลายๆเสาเนี่ย แต่ก่อนจะปิดคลุมไว้ด้วยผ้าสแลนหรือผ้าใบใหญ่ๆ คลุมไว้หมดเลยนะ ไม่ให้เห็น เพราะว่าตอนนั้นกำลังปรับปรุงบูรณะ ตอนนี้เปิดออกมาใหม่สวยงามมาก ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปชมไปเห็นต้องไป โดยเฉพาะพี่น้องสปป.ลาวที่อยู่ในไทย ควรหาเวลาไปกราบไหว้สักการะองค์พระแก้วสักครั้งหนึ่ง เพราะ องค์พระแก้วท่านคือพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย ใครมาอาศัยที่ประเทศไทยก็ถือว่า อยู่ใต้บุญบารมีของท่านนั่นไง ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ไปไหว้ทุกคนแหละเนาะ มุมนี้ก็สวยมาก ถ้าใครเคยมีเหรียญบาทติดกระเป๋าอ่ะ หรือว่าเคยสังเกตเหรียญบาท จะรู้ว่าองค์ พระเจดีย์ เนี่ย จะอยู่ ในเหรียญบาทก็มี จะพูดว่ายังไงดีอะ พูดไม่เป็น องค์พระเจดีย์ศรีรัตนะเนี่ย ศรีรัตนะน่าจะใช่อ่ะ อยู่ในเหรียญบาทเราอ่ะ ถ้าพี่น้องชาวลาวมี พี่น้องชาวลาวก็สังเกตดู สวยจริงๆเนี่ย ยิ่งโดนกระทบแสงสีทองอลาม พระมณฑปที่เพิ่งเปิดใหม่ เพราะว่าปิดปรับปรุงบูรณะ นานมาก เพิ่งเปิดปีนี้ เพราะว่าเมื่อต้นปีเมื่อประมาณเดือนกุมภาที่ไป ยังไม่เปิดผ้าคลุมผ้าที่คลุมไว้ ตอนนี้เปิดออกมาสวยสวยมาก ที่ถ่ายสาดขึ้นไปมุมสูงนี่ คือไม่อยากให้มันติดผู้คนนะ เพราะว่าชาวต่างชาติเยอะมาก ไทยจีนฝรั่งเวียดนาม อินโดอย่างเงี้ย เยอะ เห็นไหม อันนี้ก็ชาวต่างชาตินะเนี่ย นี่ไหม ดูใกล้ๆ ละเอียดมากในการแกะสลัก ติดพิมพ์ลายอะไรเงี้ย ดูใกล้ ตามเสา คิดดูว่ากระทบแสงสวยขนาดไหน องค์พระเจดีย์ดูสิ สีทองอลาม แล้วก็จะมองลงไปข้างหน้านะ ตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถที่องค์พระแก้วประดิษฐานอยู่ ข้างในข้างนอกนะคนเยอะมาก เบียดกันแบบแออัดเลยที่จะเข้าไปกราบไหว้ ไม่ว่าทั้งคนไทยคนต่างชาติเนาะ มาแล้วก็ต้องอยากไปกราบไปไหว้ คือมองเข้าไปแล้ว คือเด่นประกายเรื่องรองเลยนะ องค์พระแก้วอะ สีทองอลาม สามัญชนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยคงเข้าถึงได้แค่กราบไหว้ตรงหน้าพระอุโบสถหรือข้างในแค่นั้นก็ถือว่าเป็นบุญละทุกคนให้ทุกคนสังเกตยักษ์นะ จะมีตัวหนึ่งไม่เหมือนเพื่อน แบบว่าแอบ สังเกตดู ให้ดูตัวไหน เอาดู ไม่เหมือนเพื่อนจริงๆ เขาน่าจะเป็นลิงแอบแฝงมาคลิปนี้จะมีไฮไลท์อยู่ช่วงนาทีที่12 11 12มั้งที่ชาวเขมรเห็นก็ต้องจุก เพราะเขมรทำเองไม่ได้ทำไม่เป็น อยากได้ อยากครอบครอง แต่ไม่รู้จักรักษาบำรุง จริงๆแล้วจุดที่เขมรอยากได้นั้นสมัยโบราณสมัยก่อนก็เป็นของไทยเลยเนาะ เพราะมันมีประวัติเล่าขานกันมาอยู่แล้ว ทุกคนก็น่าจะรู้แหละ มันจะมีไฮไลท์ ไฮไลท์ใกล้จะถึงแล้วทุกคน นี่ ไฮไลท์นี่สวยมาก อันนี้มุมสูงนะ ถ่ายอยู่ข้างบนลงมา เนี่ย ที่เรามองจากสนามหลวงมาจะเห็นองค์พระปรางพระเจดีย์ ถ้ามองจากสนามหลวงหรือถ่ายรูปจากสนามหลวงมา ก็จะเห็นนี่แหละ องค์เจดีย์สีทองนี่ แล้วก็พระปรางสี่ห้ายอดเนี่ยเรียงกัน คือนี่ไง ไฮไลท์ของเรา นครวัดนั่นเอง ความสวยงาม เสมือนจริงมาก ต้องบอกว่าเสมือนจริง เพราะเป็นเขาเรียกว่าอะไร นครวัดจำลอง ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 อันนี้ก็สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 มั้ง ถ้าจำไม่ผิด ใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณเกือบ 2 ปี ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ จำไม่ค่อยได้ เพราะว่าเคยดูอยู่ เคยดูประวัติ สมัยนั้น พระองค์ท่านอยากได้นครวัดมาไว้ที่ประเทศไทย แต่โยกย้ายมาไม่ได้ ต้องใช้พละกำลังมหาศาล ก็เลยให้สร้างจำลองขึ้น แต่เขมรอยากได้ แต่เขมรไม่สามารถทำได้เหมือนคนไทย อยากได้ครอบครอง แต่เขาเรียกว่าอะไร ไม่รู้จักปรับปรุงรักษา โอเค ตอนนี้มาถึงนาทีสุดท้ายละ ช่วงสุดท้ายละ อันนี้คือองค์พระแก้วมรกตที่เราเข้าไปไหว้ จุดนี้จะเป็นจุดขันน้ำมนต์ที่หน้าอุโบสถวัดพระแก้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย